สวัสดีปีใหม่นะคะเพื่อนๆ ดารินจะมาแจกของวันปีใหม่นะคะ ให้คนทุกคนในบ้านนะคะ และดารินจะมาให้ทำให้ทั้งบ้านมาจับฉลากนะคะ หนูดารินก็จะจับกับพ่อแม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวคนแรกให้อาแปะบอยจับก่อนเลยนะคะ
มีอันที่มัน อันที่เขาบอกว่า four clovers น่าจะ lucky ใช่ไหม But I want to try it.
Okay.
I pick it up.
Okay. You.
Okay.
Open it. Open it. Open it.
Wow.
You get one.
One or two? One?
One.
One.
You got one.
อันไหน number one คะ
One.
Wow, sounds good. I like number one.
อันนู้น
It's a face mask.
อันนู้นอันนู้น
I like the first one
I also like it too.
best. <laughs> You want to? You like it too?
And I also like this one too.
Mm. I never have it, so can I try?
You can try. ต่อไปเป็นของคุณแม่ไซให้อาแปะจับนะคะ
Pink heart.
Yay.
You like it?
Yes. Actually, I like this one.
I will take that one in the next turn. Can I?
<laughs> You can take which one you want.
This is number 7.
Number 7.
นี่ค่ะ
Number 7, number 7, number 7.
ฝากมามาก่อน
Number 7, number 7, number 7.
ดารินย่อลงมาสินั่งลงมา
Wow.
It's a notebook.
Okay.
You want the blue one? ต่อไปเป็นของอาเจนอาลีนะคะ
Hup, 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 hup. You like this one?
Yes.
I think she likes it too.
Yes, because it's rainbow. It's me, Mario.
7 again.
Seven again.
อ่ะไป
Seven again.
7 again.
โอ้เจดาริน เจดารินไม่
เจนาลีน
เหมือนหน้ามาม้าทรายเลย
อ่ะไปมาช่วย
ต่อไปของการนะคะ
ของการ นี่เลยเอาหัวใจชิ้น
อันนี้ก็จะหลุดเลย
Number 3.
Three, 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 three. Where is the three?
โอ้มีอันเดียวไม่ต้องเลือกเลยใช่ไหมคะ
Wow, that's a very cute and big one.
Yes.
Thank you.
You can use it at the same time.
At the same time, with what?
It's like this. The people do this side and the other do this side.
<laughs>
Good.
Good, good, good. That's a good idea.
This out. ต่อไปของน้องพิมพ์นะคะ
Mm, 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 mm.
Better this. I think Tim likes the blue one. One.
One again.
One again.
อันนี้ไหมคะ วันนี้ค่ะ
One again. One again.
Yay! So Adeline or someone will have this one like you, right? I think
My mommy like it. My mommy like the
ไม่เป็นไรเอ อ
I like it too.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เลือกสิ
Happy New Year.
จ้า
ไปก่อน
ขอบคุณครับ
ปูปู
นี่
Yeah.
ขอบคุณคร
ไหนัดารินนั่งตักอาแปะสินั่งตัก
บ
เดี๋ยวจะให้เราโกจับเลยนะคะ ต้องขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเราโกอยู่ข้างบน ขึ้นมาขึ้นเลยนะคะ
จังเลยอ่ะ
ให้เราโกดึงออกมาหนึ่งอันมันจะมีเบอร์ และบอกเบอร์ว่าได้เบอร์อะไรนะคะ
ชอบอันนี้
โอเคดึงออกเลย
อ่ะ
แล้วก็เปิด
ระวังมัน
แล้วก็เปิดเปิดเปิด
โอเค อ่ะจับไว้ก่อน เบอร์สี่ค่ะ
เบอร์สี่เบอร์สี่นะคะ
เบอร์ 4
เดี๋ยวหมาม้าจะหยิบขึ้นมาให้นะ
ได้แค่อันเดียว
ซากุระสปริง เอาซากุระสปริงแล้วกัน
Happy New Year
โอ้ Happy New Year เหมือนกัน
ตอนนี้ดารินจะมาจับให้ป๊าป๊าบิ๊กมามาเวอร์นะคะ แต่ว่าเขาไม่อยู่ก็เลยต้องจับให้นะคะ
แล้วก็เพโตนิกตันด้วยนะคะ
เพชรต้นด้วยนะคะ
อันแรกเป็นของใครคะ
อันแรกเป็นของป๊าป๊าบิ๊กนะคะ
โอเคค่ะ อาแกะเลยค่ะ ได้เบอร์อะไรคะ
เอเปิลแบด
เบอร์8เบอร์8คืออันไหนคะ
เบอร์8ได้ช้อนส้อม
โอ้โอเค อันแรกเลยเรียงลำดับเลย
โอเคอ่ะโชว์หน่อย อันนี้ของป๊าป๊าบิ๊กค่ะ
นี่ของป้าบิ๊กได้ช้อนส้อมนะคะ โอเคค่ะ
โอเคค่ะ อ่ะ อันต่อไปของมาม่าวิวค่ะ ได้เบอร์อะไรคะ
4
เบอร์4ค่ะ
เบอร์สี่นี่ค่ะกับโลโก้เลย
เอาอันไหนให้มาม่าวิวคะ อันนี
ดารินเรียกให้มาสีส้มนะค
้ ค่
เพราะว่าดาริ
ะ
ะ
นชอบบันบับเบิ้ล
เออ
กัม
เหรอคะโอเคค่ะอ่ะต่อไปของเพโต้ได้อะไรคะ
โอเค อ่ะต่อไป
เบอร์5
เบอร์5ค่ะ ว้าว เพโต้
ว้าว
ได้อะไรเอ่ย
โชว์หน่อยเร็ว
เอาไปแบ่งกับนิกตันได้
โอ้มันคืออะไรคะดาริน
แก้ว LOVE
เลิฟค่ะ
โอเคค่
โอ้โห
เอาไปแบ่งกับนิกตัน
ะ
ได้เล
ได้
โอเค
ยอ่ะ ต่อไปอันสุดท้ายของนิปตันค่ะ ตันจะได้อะไรนะ เบอร์อะไรคะ
2
2ไหนนิปตันเบอร์2คืออันไหนคะ
นิกตันได้อันนี้เหมือนที่นิกตันชอบเล
เหรอคะ
ย
ได้อะไรเอ่ย
โอเค
สมุด cinnamon roll
นิกตันชอบ cinnamon roll
เหรอคะ เยี่ยมเลยค่ะ
โอ้
อ่ะ บอก Happy New Year ค่ะ
Happy New Year นิกตันได้ 2 in 1 เลย
เหรอนี่อ่ะช่วยกันโชว์ของเลยค่ะของป๊าป๊าของแม่วิวเพชรต้นนิกตันค่ะ
ใช่
อ่ะมองหน้ามอง
ถือได้อีกหนึ่งอัน
อ่ะมองป๊าป๊ามองป๊าป๊าเย้
ไปเป็นบ้านเพชรเกษมนะคะเป็นพ่อแม่ของป๊าป๊าดารินแล้วก็ม
พี่น้องของป๊าป๊าค่ะ
ีพี่น้องของป๊าป๊าด้วยนะคะ
โอเคอันแรกของอากงเพชรเกษมค่ะ อากงจะได้อะไรนะ
ได้เบอร์ 4
เบอร์4อันนี้ค่ะดารินหยิบมาเลยเบอร์4
อันนี้อากงได้ค่ะแต่ว่าดารินก็ชอบเหมือนกันนะคะ
โอเค อ่ะต่อค่ะอ่ะต่อไปของอาม่าค่ะ
อาม่า
อ๋ออาม่าเป็นสีชมพูเลย
เอาค่ะ ได้เบอร์ 6
เบอร์6อันนี้เอาอันไหนให้อาม่าดีคะ ไหน เอาอันไหนให้อาม่าดีคะแล้วแต่เลยค่ะ
เพราะว่าอาม่าชอบเขียนกับปากกา
เหรอคะอ่ะโชว์เท่ๆ
เผื่ออาม่าเขียนผิด
มันคืออะไรคะ
คือ มันคือถ้าเขียนปากกาผิดก็ลบได้นะคะ
โอเคค่ะ
ที่ลบความผิดใช่ไหมคะ
ผิดค่ะ โอเคอ่ะต่อไปอาแปะบีไหม โอเคค่ะ
แต่แบบบีได้หัวใจเลย
ใช่ แปะบีได้เบอร์อะไรคะ
ได้เบอร์ 1
เบอร์1โอเค นี่ค่ะเบอร์1เอาลายไหนให้อาแปะอาโชว์ อันไปอาแปะเอค่ะ
หัวใจเหมือนกัน
อาแปะเอได้อะไรคะ
8
8อยู่ไหนหน้า8นู่นอันนู้นเลยค่ะ
ได้ช้อนส้อมค่ะ
โชว์ให้แบบมาดูค่ะยื่นออกมาเลย โอเค อ่ะ ซิมปอยซิมปอยได้อะไรคะ ดูซิ ซิมปอยได้เบอร์อะไรคะ
6
เบอร์6ค่ะโชว์ค่ะโชว์เอาอันไหนให้ซิมปอยคะ
มันคืออะไรคะอันนี้คะ
มันคือ ยางลดรูปโดนัทนะคะ ต่อไปเป็นของพี่นา พี่นาเป็น แม่บ้านของเรานะคะ เขาทำความสะอาดให้เรานะคะ
โอเค
1
เบอร์1ไหนเอาอันไหนให้พี่นาคะ เหลืออันสุดท้ายหรือเปล่าอันนี้
1 อันสุดท้าย
มันคืออะไรโผล่ขึ้นมา
โอเคอ่ะโชว์
อ๋อที่ปิดตาเหรอคะ
อันนี้ให้พี่นาค่ะโอเคค่ะ
โอเค
ต่อไปเป็นของตัวเองนะคะ จะเอาอันนี้
เบอร์7ค่ะ
เบอร์เจ๊จ้า
เบอร์7อยู่นี่ค่ะ
ได้อะไรคะ สมุดโน้ตกระดาษโน้ตเหรอคะ
สมุดโน้ตค่ะกระดาษโน้ตค่
เออ
ได้เร็วไม่ชอบตอนที่มันมีเส้น
ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะเราจับได้อันนี้ก็ต้องอันนี้นะโอเคค่ะ
ให้หม่าม้าจับเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ถ้ามาม่าได้อันนี้มาม่าเอามาให้ได้ไหมดารินชอบ
ได้สิคะ ต้องดูก่อนนะว่าหม่าม้าได้อะไรนะคะ
เย้
เอ๊ะหม่าม้าเอาอันไหนดีนะ หม่าม้าเอาอันนี้
อันนี้ดีกว่าแต่มันมีแบบสองอันด้วยกันเลยอ่ะ
นี้เหรอ รออ่ะ
ใช่ เป็นมาม่ากับดาริน
เหรอคะ
ดารินอยู่ข้างในท้องมาม่า
เบอร์8ค่ะ
ป้า จ๋า
ไหนดูซิเบอร์8ได้อะไรนะจำไม่ได้เลย โอ้ ได้ช้อนส้อม
โอ้ดีจังเลย
อันนี้ก็ให้ดารินไว้ทานอาหารนะคะ แล้วมีตะเกียบของเด็กด้วยนะคะ
ใช่ดารินอยากลองใช้ตะเกียบดูดารินยังไม่รู้เลยว่าต้องใช้ยังไง
โชว์ นี่มามาได้อันนี้ค่ะ มีตะเกียบของเด็กด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดารินฝึกใช้ตะเกียบเด็กค่ะ เยี่ยมเลย
ดังเลยไปเป็นของป๊าป๊านะคะ และดารินจะแกะให้เพราะว่าป๊าป๊าถ่ายอยู่ให้นะคะ ก็เลยทำวิดีโอได้นะคะ
<laughs> ป๊าป๊าจะได้เบอร์อะไรนะ
2
เบอร์2เหรอคะ
ดารินชอบอ่ะ
ได้สมุดเหรอคะ
โอ้โหเหมือนมิตตันเลยนะ
ดารินชอ บ
ไหนโชว์หน่อย
ดารินชอบ
โอเคขอบคุณ
โอเคค่ะ
ดารินชอบป๊าป๊ายังใช้ไหม
อืมให้ดาริน
ดารินชอบอันมันมีสองอันอันนึงให้ป๊าป๊าอันนึงให้ดารินต่อไปเป็นของอากงและของอาม่านะคะ เบอร์6
เบอร์6ค่ะ
ดารินชอบ
โอเคอันไหนได้โชว์ของอากงอาม่าได้อะไรครับอากงได้สมุดโน้ตใช่ไหมครับ
โชว์ของอากงอาม่า นี่ของอากงอาม่าค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะขอบคุณค่ะทุกคนที่เลี้ยงดารินจนโตนะคะขอให้ทุกคนแข็งแรงแข็งแรง บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่ปีหน้านะคะ ปีหน้าจะไป ปีหน้าจะไป